เครื่องร้อนได้ละมั้งกาแล ช่วยทำอะไรสักอย่างให้สมกับที่เป็นเอสของทีมหน่อยเถอะ
บอลยังไม่ตายนะเว้ยทำอะไรอยู่รีบแย่งบอลมาเร็วสิ
อ่ะจริงด้วยยืนดูเพลินเลย
รับทราบครับ
ตอนที่ 46 กาแลปะทะมาวิน
ยี่
ทางซ้ายหรือทางขวาล่ะ
อ่านทางไม่ถูกเลยเท้ามันเร็วมาก
ดูที่บอลสิเว้ยอย่ามองตามที่เท้าหรือตัวของเจ้านั่น ต้องจัดการเองสินะ
ขอผมหยุดกาแลเองนะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนว่ากำลังเดือดได้ที่เลย ถ้าเบอร์10คนเก่าคือกำแพงที่กัปตันอยากให้ผมข้ามผ่าน เจ้าหมอนั่นก็คือกำแพงที่ตัวผมเองอยากผ่านให้ได้เหมือนกัน
เออเข้าใจแล้วเลยไว้จะคอยซ้อนหลังให้อีกชั้นแล้วกันนะ
อย่าพูดเหมือนผมจะแพ้เขาสิครับ
ชักเครื่องร้อนแล้วละสิกัปตัน ได้เวลาวันแมนโชว์แล้ว
ทั้งเทคนิคทั้งความเร็วกาแลเลี้ยงลูกมาถึงกลางสนามแล้วครับตอนนี้ยากที่ใครจะหยุดเขาได้แล้วครับ
เกือบไปละ ไอความรู้สึกวูบวาบเนี่ยมาจากสูแม่นก็นี่
คิดไว้แล้วเชียวว่าไม่สำเร็จ <laughs>
จื่อมาวินงะถ้าจะเป็นตัวเต็งของทีมเลยเนาะ
รู้จักฉันแล้วเหรอ
ก็ยังบ่ดีต่อตีควรคงต้องทำความรู้จักเพิ่มแหมน้อย
ซ้ายเหรอ ตบกลับขวามาแล้ว หักกลับมาทางด้านซ้ายอีกที
ยังเหยียดขาออกมาสกัดได้ตัน
บอลเป็นของฉันแล้วนะ
ก็บ่ได้หมายความว่าจะผ่านผมไปได้เหรอ
เดือดมาก
เอาไว้เอาไว้
สุดยอดเลยครับกองเชียร์ชอบใจเฮกันลั่นทั้งสนามเลย
เจ้าพวกนั้นมันเป็นฟุตบอลชายเดี่ยวหรือไงอะเล่นกันอยู่แค่2 คน ไม่อยากดูหรือไงการดวลของมือหนึ่งน่ะ
พวกเราจะไม่เข้าไปช่วยกัปตันหน่อยเหรอ
ปล่อยให้ท่านสนุกเถอะ
สุดยอดเลยนะคะพ่อ วินดวลกับกาแลมือหนึ่งสูสีเลย
ไม่หรอก ยิ่งนานวินก็จะยิ่งเสียเปรียบ กาแลมีจุดเด่นอยู่ที่เทคนิคและ speed ความเร็ว ส่วนวินมีทักษะและการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม ดูรวมๆแล้วอาจจะสูสีได้
วิน
เผลอๆอาจจะเป็นแรงก๊อกสุดท้ายของเจ้าวินแล้วก็ได้
จะไปมัวกันหนีกะ ถ้าบอกขี้แค่ของบุกเข้ามาแล้ว เปลี่ยน speed กระทันหันอีก
กาแลตามทัน
ถ้าเรื่องความเร็วผมว่าแป้นะ
ปกติการดวลกันแบบ one on one ฝ่ายรุกก็จะเอาชนะด้วย speed หรือการหลอกล่อเพื่อเปลี่ยนทิศทางของบอล ส่วนฝ่ายรับก็จะคอยดักทางบอลเพื่อสกัดบอล แล้วก็พยายามบีบให้สู้ในพื้นที่แคบ ทำให้เล่นยากจนต้องเสียการครองบอล
กาแลเร็วพอที่จะเปิดทางด้านกว้างของมาวิน มาวินจึงล็อกหลอกกลับไปข้างใน
วินโดนบีบให้เข้าริมเส้นแล้วค่ะ
เฮ้ยเข้าทางมันจนได้
เตะบอลแรงไปหน่อยเรา เสร็จผมล่ะ หลุดออกข้างสนามไปเลย เสมอไหร่ล่ะเบ
จะหนีไปตั้งใดผมดักรอตอนนั้นกว้างอยู่แล้ว บาบาตอบสปิน จุไปตั้งแคบนี่วะ
อีกาหมอกขนาด
นั่นมาภาษาตั้งบ้านผมนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ